โมตัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะโยมนะอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันมีบิดามารดาเป็นต้น
อันมีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดกาลและนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ญ สาธุ โยมบุญสำเร็จแล้วนะเดี๋ยวโยมทุกท่านทุกคนไม่ต้องรีบนะอาตมาจะบอกว่าเดี๋ยวโยมเอาถวายสังฆทานให้อาตมานะถวายสังฆทานถวายผ้าไตรและแผ่นทองโยมอธิษฐานดีๆแผ่นทองนี้จะไปปิดสู่ยอดเจดีย์ทำบุญด้วยทองอยู่ในห้องสมาธิห้องนี้เป็นห้องที่ดีที่สุดทำแผ่นทองก็ดีที่สุดไปปิดที่ยอดเจดีย์ก็สูงที่สุด3สูงสุด3ดีนะโยมนะโยมก็จะมีอายุมั่นขวัญยืนมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงมีการงานการเงินก็ดีขึ้นกิจการงานเงินก็รุ่งเรืองขึ้นเนาะครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุขดังนั้นขอให้โยมอธิษฐานดีๆตั้งใจดีๆแล้วโยมเอามาถวายอาตมาตรงนี้แล้วก็ค่อยเดินวนไปนะลูกนะแล้วอันนี้อาตมาเปิดโอกาสให้ทำบุญแล้วทีนี้โยมต้องเติมบุญด้วยตัวเองการที่โยมมีความสุขทุกคนเนี่ยมีบุญเท่ากันแต่ว่าเหมือนรถถ้าเราใช้ขับไปทุกวันทุกวันทุกวันถ้าเราไม่เติมน้ำมันมันก็หมดวันนี้โยมเติมบุญไปเติมบุญที่ตู้เลยนะตู้บริจาคตัวนั้นเป็นตู้เติมบุญของเราโยมจะทำเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยโยมถือมาทั้งหมดนะ5 บาท 10 บาทแล้วแต่โยมทำบุญเท่าไหร่ยกมือเท่าหัวโยมได้บุญเท่ากันแล้วโยมก็กลับมาตรงนี้เดี๋ยวห้องนี้คือห้องแก้วสารพัดนึกถ้าใครจะเข้าอาตมาจะพาเดินเข้า1ร แต่ถ้าโยมอยากเดิน2 รอบ3 รอบก็ได้วันนี้คนเยอะมากเดี๋ยวเดินเป็นวงไปเลยนะเสร็จแล้วโยมมารับสายมงคลจากอาตมาคนที่เอาสายมงคลไปแล้วนะให้ไปนั่งตรงกลางนั่งถ่ายรูปแล้วก็ผูกข้อมือให้กันเป็นการขอพรเติมพรให้กันมากับแม่แม่ผูกมากับพ่อให้พ่อผูก มากับลูกให้ลูกผูกให้กันเขาเรียกว่าสายสัมพันธ์ที่เป็นมงคลนะวันนี้โยมได้บุญสำเร็จแล้วอาตมาก็ขออวยพรให้โยมออกพ้นจากประตูไปจากนี้ไปแล้วขอให้โยมได้สะสมบุญเพิ่มบุญให้กับตัวเองวันนี้โยมที่มาในนี้ ผ่านวงกบประตูเข้ามานะผ่านซุ้มประตูเข้ามาแล้วบุญโยมเต็มหมดแล้วสะสมบุญเข้าไปนะลูกนะขอให้โชคดี ทุกคนนั่งรับพรนะอาตมาจะให้พร แล้วหลังจากนั้นโยมก็มาถวายของแล้วก็ถวายปัจจัยแล้วก็ให้มานั่งตรงนี้ถ้ารีบกลับก็ลงไปถ้าคนไม่เคยเข้าห้องแก้วมรกตขอสักครั้งหนึ่งรถเขาจะออกให้เขารอนิดนึงถือว่าเป็นบุญของเราเนาะวันนี้ถือว่าทุกคนขึ้นมาแล้วได้บุญมากแล้วนะ